ผ่านมาทางนี้หลายรอบนะครับ แต่ไม่เคยได้แวะเลย วันนี้ขอแวะชิมแวะชมสักหน่อยฮะกับร้านหุ่นเหล็กโคราชแค่ทางเข้าก็น่าสนใจแล้ว มีเหล่าทรานส์ฟอร์เมอร์ยืนต้อนรับด้วย ข้างในเข้ามาเห็นสิ่งแรกก็คือมังกรโอ้โหซึ่งเป็นร้านกาแฟฮะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ตอนแรกนึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือออโต้บอทซะอีก <laughs> เดินเข้ามาก็จะได้เห็นโอ้โหเหล่าหัวหุ่นเหล็กที่เจ้าของร้านไปตามล่าเหล่าดีเซปติคอนมาประดับฝาผนังนะฮะโอ้โหหลังร้านเป็นแบบธรรมชาติที่ประดับด้วยต้นไม้และดอกไม้ รวมไปถึงวิวน้ำตกที่ดูร่มเย็นมาก แล้วก็รอไม่นานครับ เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือออโต้บอทแฮ่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแฮ่ถูกแล้วหลังจากได้ก๋วยเตี๋ยวมาเราก็นำไปปรุงฮะใส่ผักแก้มโอ้โหน่ากินแท้ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เส้นดูนุ่มเหนียว และซุปดูเข้มข้นตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่เกี๊ยวเพิ่มสักเล็กน้อย เพิ่มอรรถรสในการรับทานฮะไม่ต้องถามเลยฮะว่าอร่อยไหมหลักฐานชัดเจนสักขนาดนี้ แล้วก็จะไม่ลืมที่จะชิมกาแฟของทางร้านนะฮะ บรรยากาศและการตกแต่งภายในร้านจะมีโมเดล figure และของสะสมต่างๆ และบัตรเข้าชมหุ่นเหล็กยังสามารถนำมาเป็นส่วนลดในการซื้อของที่ระลึกจากทางร้านฮะ ก็จะมีนกฮูกเครื่องบินรถถังเล็กกบแมวน้อยสีชมพู มองหางตาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรจ้องจะแดกขาอยู่นะฮะ หันไปใต้เคาน์เตอร์ก็มีลูกมังกรน้อยฮะนอนเฝ้าสมบัติอยู่ เป็นเคาน์เตอร์กาแฟที่เท่ขั้นสุดมากภายในร้านยังมีเบเกอรี่ที่ไม่น่าจะมีส่วนผสมของมังกรฮะน่าอร่อยมากมายหลายแบบเลยครับ หลังจากได้เลือดมังกร <laughs> แฮ่กาแฟ เราก็ต้องนำบรรณาการนี้ไปถวายแด่ควานช้าง <laughs> นั่งรอ นี่ขอรับนายท่าน และก็ไม่พลาดที่จะเกิดเรื่องบรรลัยแบบนี้ และนี่คือบางส่วนของเหล่าหัวดีเซปติคอนที่พยายามบุกโลก แต่โดนหยุดยั้งโดยเจ้าของร้าน และนำหัวมาแขวนผนังโชว์แบบไหน <laughs> โหดมากเห็นไหมโอ้โหอ้าว พี่ไม่ขึ้น นี่พี่เป็นดีเซปติคอนเหรอโอ้โหโดนสตาร์ฟไว้ครบทั้งตัว <laughs> สำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะชิมแวะชมที่ร้านหุ่นเหล็กโคราชดูนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก